รู้หรือไม่บรรดาตัวละครหญิงในซีรีส์เกม Fatal Fury ใครกันมีหน้าอกใหญ่ที่สุด อันดับที่ ห้า Hotaru Futaba สาวน้อยมาด้วยสัดส่วน เจ็ดสิบแปด ห้าสิบเจ็ด แปดสิบสอง อันดับที่ สี่ Li Xiangfei ขยับขึ้นมาเล็กน้อยที่ แปดสิบสาม ห้าสิบแปด แปดสิบห้า อันดับที่ สาม Blue Mary มาพร้อมด้วยหุ่นแน่นๆ แปดสิบห้า หกสิบ แปดสิบเจ็ด อันดับที่ สอง สาวนินจา Mai Shiranui กับสัดส่วน แปดสิบเจ็ด ห้าสิบห้า เก้าสิบเอ็ด อันนี้ยังไม่ได้เป็นที่หนึ่งนะ และอันดับที่หนึ่งสาวโจรสลัด B. Jenet มาด้วยสัดส่วน เก้าสิบ หกสิบ แปดสิบเก้า ใหญ่ที่สุดในจักรวาล Fatal Fury เป็นไปตามที่คิดไว้หรือเปล่า เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ